นี่ก็กำลังมัดยางให้ลูกค้านะครับผม เป็นงาน ต้องทำให้ลูกค้าครับผมแถมไปกับหน้าไม้ครับเดี๋ยวไปดูครับวันนี้มีลูกค้าจะเข้ามาเอาหน้าไม้อยู่2กระบอกนะครับเป็นไม้ขี้เหล็กกับ ไม้ประดู่นะครับผมก็ เดี๋ยวสักพักคงเห็นลูกค้าเข้ามาเอาที่ช็อปครับไปชมกันครับ นี่ฮะตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับไม้จะสีเข้ม ตัดกับสีกระพี้สีขาวสวยนะครับตัวนี้ครับ
ใครมาแล้วต้อง
ลูกค้าครับแม่ ลูกค้ามาแล้ว
มาไปยิงปลาเขาอ่ะ
ออกไป2 วันแล้วครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
โอ้ยแม่เลื่อนไปแล้วหันทางไหน
อ๋อ พอดีแม่บ้านโทรมาบอกอยู่ครับ โทรมาบอกว่าจะเข้ามาครับ
พอดีเลยออกไปสวนพอดีเลย จะไว้ยิงปลาอยู่สวน
เพิ่งทำสีกันยังประกอบไม่เสร็จเหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับผมแต่ก็น่าจะเสร็จวันนี้อยู่หรอกครับ ครับ
รายละเอียด
ตัว
อันนี้เป็นลูกดอกเข้าใหม่
ลูกใหม่ๆ
กิโลนะครับ10 โลเหรอ
10 โหลเอาออกมาก่อน1 โหล
สั่งมานะเดี๋ยวพอดีครับจะได้เทสลูกดอกว่าผ่านหรือเปล่านะครับ
แสดงว่า มัดละ5 โหลเนี่ย
เดี๋ยวนี้สั่งพิเศษนะ สั่งหลายเจ้านะครับไม่รู้
ถ้าสวยก็
<laughs> จะผ่านหรือเปล่า
เอา
ไหนเอาหยิบมาให้ป้าลูกนึง
สวยแล้วมันต้องยิงหมานด้วย
เอามาให้ป้าดูลูกนึงเดี๋ยวให้ลูกค้าดู
ฟ้า สวยอยู่สวยอยู่เจียดีอยู่
อันนี้ลูก4 มิล
โอเค
เดี๋ยวครั้งหน้าจะสั่ง 4.2 มา
เดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็นลูกดอกที่สั่งมาใหม่นะครับผมนี่ฮะ
อันนี้ละค่ะ
นี่เนาะครับระยะนี้ครับ
ตามสายตาผมก็ยังถือว่าผ่านอยู่นะครับผม
ที่พอใจแล้วเนาะ
แม่นะอยู่บนศูนย์
หนูมา
ผ่านอยู่นะ
ไม่เอาอ่ะบัวก็ต่อ
นี่ฮะ หัวลูกดอก
เป้านอนเลยนะเป้าตั้งจะยิงง่ายกว่านี้
เอ๊ะถูกอะไรก็ได้
เก็บคมตรงนี้ให้นะ โอเคครับ
ใช้
เดี๋ยวตัวนี้เป็นงานเพิ่งประกอบเสร็จ
ไม่ได้ใช้
สดๆร้อนๆนะครับงานขี้เหล็กนะฮะ
ดูเถอะงานฝีมือเราต้องเอาให้มันดี
ป้าเอามีดมาดู
ลูกค้ามาเอาถึงที่นะฮะ
เดี๋ยวผมยิงให้ดูกันเม็ดหนึ่งว่า
อุ้ยลูกสวยอ่ะ
เป็นตัวอย่าง
กล้องก็จะวุ่นวายหน่อยนะฮะ
ไหนเอาลูกสวยมาลองเลย
ลูกสวยอ่ะ
เดี๋ยวต้อง test ครับนัดแรกครับ test ให้ลูกค้าคุณแอปจะ test ให้ลูกค้านะฮะ เป้าอยู่นู้นนะครับ20 เมตรนะฮะ
ผมยิงตรงสีแดงด้วยผมบอกสีด้วยอ่ะเดี๋ยวว่ายิงเป้าใหญ่
อันนี้ยางที่แถมให้ลูกค้าเลยนะฮะ ลูกจริงยางจริงนะฮะแถมให้ลูกค้าเดี๋ยว test ให้ดูฮะ ย้อนแสงนะครับผมมืดนิดนึงนะครับ
ๆเอาสีชาเลยเนาะ ครับ คือว่าไซมันกันนะ
โอ้โห
กูยังขนาด
ฉลับบนหรือเปล่า
ตัวเหนียวมั้ง
น่าจะฉลับบน
นี่จะเป็นแผลเท
สีเหลืองมันเลย
ผมมองไม่ทันเพราะผมมองผ่านกล้องนะ
มอง
นี่จะเป็นแผลเทค่ะ
ทีนัทถอยออกมาลูก
ทีนั้นมานี่มานี่
นี่ลูกค้ามารับหน้าไม้เองนะครับผมคนอุบลเหมือนกันนะฮะ
นี่แหละ เหนียว
นะ
อย่างขนาดอย่าง
ก็เทสให้ลูกค้า
โอ้
ขนาด
ดูนะฮะ
นี่นะ
ครับ
แต่ไม่เต็มเท่าไหร่หรอกเมื่อกี้เนี่ยมันโดนมันยังฉลับล่างอยู่ไม่ใช่ฉลับบน
นั้นเนี้ยโดนครับ
แต่ว่าเข้าสีแดงตรงที่ผมเล็งเมื่อกี้จริงๆอ่ะ
อืม
เดี๋ยว
จะเทสอีกนัดนะครับผม
มาหาแม่
คุณแอฟบอกจะยิงให้โดนสีแดงนะครับผม
เอาสีดิต้องบอกสีเหี่ยวหาว่าเรามั่ว
อันนี้เป็นขวดโค้กนะครับผมขวดโค้กจะมีสติกเกอร์สีแดงอยู่นะฮะ ดูซิว่าจะถึงไหม นี่ มาดูเป้าเสีย พี่นัทไม่ต้องเดินเข้าไปลูก
ไม่ต้องเดี๋ยวนะแอปจัดการเอง
แต่อีกสองทีแรกมันก็ผิดแบบงองงแงงๆผิดแบบเฉียดซ้ายสุยขวาอยู่
ยังไม่ได้ขุนปืนเอา
เอาให้พี่นัท
ยังไม่ทันคุ้นปืนไม่คุ้นสาย
แม่หมุน
ถ้ายิงมาเริ่มเข้ามือแล้วยิงโดนทุกนัดแหละถ้าเกิดเริ่มเราจับปืนเพราะว่าปืนมันเพิ่งประกอบเสร็จอะผมก็ยิงให้พี่ดูเลยเนี่ย
ครับ
พี่หมุน
ผมนัดแรกผมก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านั่นได้ผมยิง
<laughs> ผมก็ว่ากันนะ
เพราะว่าปืนมันยังไม่ชิน
นี่
ผมยังไม่ทันชินปืน
มือครับ
พี่ติ๊กเกอร์ขาดเลยนะโดนตามที่นัดหมายนะ
นะ
ครับ
โอ้โหมันทะลุไปไกลเลย
ทะลุไหม
ทะลุดิ
ทะลุดิน ถ้า 77นี้ทะลุแบบฟุตอ่ะ
เอาระยะเนี้ยปลาชะโดก็ทะลุ100 สายหมดทุกเม็ดแหละ
มีกินกันแค่นี้นะไม่ไกลหรอกเนาะ นั่นเก่งครับ มอไซค์มอไซค์นี่
100 สายค่ะ ถ้า
ครับ
ก็แต่ว่าพี่มาอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันผมยิงให้เห็นว่า
ถึงที่แล้ว
ระยะทำการมันประมาณเนี้ยได้สบายๆพี่ถามว่ามันหวังผลได้เท่าไหร่ผมก็เลยบอกว่าถ้าเป็นสายเส้น100
ครับ
ปอนด์นี่นะ
ครับ
สักประมาณ 20-25 เมตรนี่
ถ้า80ลงมานี่ก็ไกลหน่อย
ถ้า80ลงมาก็นู่นนะต้นไม้ต้นเขียวนู่นนะเป็นอย่างน้อย
ครับ อ่าโอเคครับ
พี่นะลูก
ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพี่ต้องไปฝึกเอา
ครับ
แต่ว่าปืนยิงถึงแล้วก็แรงพอที่จะทะลุปลาได้สบายๆ
ครับ
เดี๋ยวมาดูเป้ากันนะ
โอเค
อย่าไปจ้า
โดนสีแดงหรือเปล่าฮะ
ไม่เข้าดิพี่มันกระจายซะขนาดนี้
ไหนโดนไหม เขาไม่เชื่อเนี่ย
นี่ ดึงมันจนขาดเลยเนี่ย
ย้อนแสงหน่อยนะครับผม
ครับ โอ้
โดนสติกเกอร์
จะได้มาแคมนี้
เอาใครจะลองได้เลยทีเนี้ยเอาให้หายข้องใจ
โดนอยู่นะฮะจุดแดงของเขาครับ
แสดงว่าต้องเอาลูกนี้ไปเลยลูกหมาพี่ลองฝึกขึ้นเอง
เดี๋ยวทีนี้จะเป็นลูกค้าลองหัดขึ้นนะครับขึ้นยาง
เอามือเหนียวมาก่อนพี่เดี๋ยวผมบอกวิธีขึ้นถ้าอย่างเงี้ยขึ้นยากอยู่บนต้นไม้อย่าตกต้นไม้ถ้าจะขึ้นยางเนาะพี่จะอยู่ท่าไหนก็ตาม
อย่าเพิ่งค้ำครับ
มือนี่เรื่องแรกเลยนะ
ครับ
มือนี่บีบตรงนี้ไว้ก่อน
ครับ
เพราะอะไร เพราะบางทีพี่ไม่บีบฮะบางทีรีบๆกำลังดึงมาถกมานี่มันเด้งขึ้นมานี่ไง
อ๋อครับ
บีบนี่ไว้ก่อนแล้วก็กำอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วก็ปัก อย่างนี้แล้วพี่ก็เมาส์นี่พี่ก็ มือพี่ต้องกำตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยออกจับไอ้นี่แล้วก็เอามาเหน็บตัวเพราะว่าใหม่ๆมันจะออกตัวง่ายแล้วพี่ก็กระทุ้งขึ้นไป โอ้ยก็เหนียวเชียวว่ะ
เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน
ยางแข็ง
ย่างแข็งครับ
ไม่พี่ต้องคว่ำมือถึงขึ้นง่ายเดี๋ยว
คว่ำครับ
เดี๋ยวผมบอกวิธีขึ้นเดี๋ยวก่อน
อุ้ยแข็งแรง
นี่
อันนี้ยังไม่ชินอารมณ์ของคนยังไม่ชินยางแข็งนะ
ครับ
เดี๋ยวรู้เทคนิคเดี๋ยวก็ง่ายครับ
นี่นะ
ครับ
วิธีขึ้นพี่เกาะอย่างเงี้ย
ครับ
พอเสร็จแล้ว พี่จะเนี่ยถ้าพี่จะจับอย่างผมจับเนี่ยนะ
ครับ
แล้วตัวพี่เนี่ย เอาท้องพี่ดันในนี่ด้วยนี่นะพี่ดูท่าผมเลยเป็นท่าที่ขึ้นง่ายสุดแล้วพอมานี่มันจะข้ามใช่ไหมพี่เอามือเนี่ยบีบเนี่ย
ครับ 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 อ๋อ
นิ่มๆมันมีเทคนิคจริงๆผมไม่ได้ใช้แรงเยอะโหนจนสุดตัวนะ
ครับ ครับมันยังกัน
เดี๋ยวใหม่ๆเรายังไม่ชินเฉยๆ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าตำบลกระสุนมันอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่
พี่ ลองตรงเนี้ย ปลายเงี่ยงลูกศรเนี่ยนะ
ครับ
จดตัวยูพอดีพี่เอาตัวยูเสียบใส่ตรงไหนเข้าตรงนั้นแหละ คือพี่จะไม่เห็นรางเลยแต่พี่จะเห็นไอ้ยอดศรหน้าน่ะมันจะปิดร่องรางเห็นเป็นรูปตัวยูอย่างเดียวอะแล้วพี่ก็เล็งเข้าไปเลยเล็งแค่นั้นแหละ
ครับ เอา
ขึ้น safe ไว้
กด save อะ
มาหาแล้ววะ
โอ้
ความแรง แรงสะใจไหมจะผิดกับที่เคยยิงมาไหม
ครับ
ความแรงเส้นเดียวเนี่ย
แม่นครับ
เสียงออกเฉียบกว่ากันใช่ไหมฮะ
เกี่ยวกับกันเนี่ยครับ อ๋อ
<laughs> นี่เป็น
สุดยอดครับ
ข้อดีของระบบ roller ยางตึงนะครับผม
ยางเส้นเดียวแต่ว่าความแรงมัน
คิดกัน
หายจะได้หายสงสัยว่ามันทะลุได้ไง
ครับ อ๋อสุดยอด แล้วครับ
เดี๋ยวก็ชินครับพอเราขึ้นยางแข็งๆเป็นอ่ะ
เดี๋ยวไปที่ขึ้นยางเดี๋ยวเขา
เดี๋ยวไปฝึกได้ไม่มีปัญหาเรา
ไปขึ้นได้ครับ
ใหม่ๆอ่ะไม่ต้องใส่ลูกดอกเราเอาไม้จิหมายไว้ว่าไอ้เงี้ยงขึ้นอยู่ตรงไหน
ครับ
ฝึกดึงก่อนพอดึงจนชินซ้อมจนชินแล้วเราก็ขึ้นจริง
ครับ โอ้ขนาดนั้นแหลกยังโอ้ คันยิงเรื่อยๆ
เอาได้แล้วก็งี้
คันยิงเรื่อยๆนี่มันน่าจะ
นั่นแหละ
โอเคครับ
เดี๋ยวก็จะยังผมว่าพอยิงไปนะ เราก็จะไม่ยิงละ5 เมตร10 เมตรขอให้เห็นตัวตรงไหนก็จะยิงหมดแหละ
ครับ ครับประมาณนั้นครับ
ทีนี้สักพักเดี๋ยวก็จะโทรกลับมาขอสาย60 ปอนด์มีไหม
ครับ
อยากยิงไกล
อยากยิงไกลครับ
แต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะข้อจำกัดคือพอไกลๆอ่ะมันคุมลูกยากกว่าสายเส้นใหญ่อ่ะ
ครับ
บางทีลมพัดอย่างเงี้ย
ครับ
เคยเหมือนเราขึงเชือกอ่ะลมพัดอ่ะมันก็จะดึงลูกไปด้วยไง
ครับ
แต่ถ้าเส้นเล็กๆมันก็ดึงน้อยหน่อย
ครับ
นี่ก็ลูกค้า จ่ายตังค์แล้วเนาะ
ป๊าป๊าถ่ายให้พี่นาหน่อย
คนครับลูกค้ามารับถึงที่นะฮะสำหรับนาๆที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงหรืออยู่ในจังหวัดอุบลนะครับผม
เอ้ย2,000
สั่งงานก็เข้
ไหน
ามารับถึงที่ได้ครับไม่ต้องเสียค่าส่งอ่ะมาลอง test ได้ครับผม
อ่ะโอเคครับ
2,880
test ถึงที่ก็
เดี๋ยวเอาลูกนี้ใส่ไปเลยพี่
บอกวิธียิงฮะให้ลองเทสให้ดูด้วยฮะ ก็จะง่ายครับ
โอ้ยไม่ถามพี่เขาถ้าเผื่อขี่มอไซค์นะถามเขาว่าถุงไปใส่ด้วยไหมถุงไอ้เจ้าเค้กมันอ่ะ
อ๋อมีถุงใส่ด้วยนะคะ
ถ้าใส่ถุงอ่ะมันจะปิดได้เอามา
ถุง
มีถุงใส่หน้าไม้ด้วยครับผม
ลองค่าใส่เขาดูได้ว่า
ใส่หน้าไม้ค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
มันมีถุงหุ้มเลย
อะไร
อ๋ออันนี้ขายทุกอย่างใช่ไหมครับนี่
ขายทุกอย่าง
ไม่ถ้าขายไปกับปืนพี่ก็
ลูกค้ามาถึงที่อะ
ไหนสูง
ป๊าป๊าครับ
พิเศษราคาให้เขาหน่อยก็ได้ถ้าเป็นถุงมันจะใส่ไหม
อันนี้ FC จากอีกคนสวัสดีครับคุณโบครับอันนี้ก็มารับหน้าไม้อีกท่านนะครับผมโอ้วันนี้มากันแบบไม่ได้หมายย้อน
ครับผมสวัสดีครับพี่ต้อมครับผม
ถ้าใส่
แสงย้อนแสง
แล้วแสงแล้วแสง
ขอแสงหน่อยแสงหน่อยแต่งตัวหล่อครับวันนี้
โอ้โหวันนี้มาทำธุระวันนี้ก็เลยแวะมาดู
อ๋อ โอ้อุตส่าห์ว่าจะชวนออกหมายครับ
หนึ่งไป
อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวไปกัน
ได้หน้าไม้ใหม่กำลังจะออกหมาย แต่นี้ของน้าเขาสั่งกระบอกที่สองนะครับผม
ทีนี้พี่เอาไปเข้าด่านตรงไหนตำรวจเขาก็ไม่สนใจแล้วเพราะมันเหมือนเบ็ดมาก
กระบอกที่สองนี่เป็นไม้ประดู่ราง105เนาะ ตอนแรกเล่นรางยาว
ใส่ไปเลย
อย่างยาว
ไม่ใช่แนวขายทิ้งเลย
อ๋อนี่
ไม่ได้บอกว่ารางยาวไม่ดีนะครับผมแต่ว่า
ก่อนไอ้ตรงนี้ด้วย
ดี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 แม่นอยู่
แค่ไม่ใช่แนวของเขาเฉยๆครับก็เราต้องเปลี่ยนเนี่ย
เราเลิกใช้นะไอ้ตรงนี้ต้องกดลงทุกครั้งเนี่ย
แม่นแม่นตอนนั้นเสียดายเหมือนกัน
แม่นแม่น
มันจะได้ไม่
คุณ
แต่
เพราะไม่งั้นยางมันจะ
แล้วก็เสียดายเหมือนกัน
ครับ
ที่เอาหนังยางรัดเองไปตลอด
แต่ว่าขึ้นต้น ไม้อะไรมันเกะกะเฉยๆครับจริงๆโอ้ตัวนี้ผลงาน
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าไม่ได้ยิงนานๆมากแนะนำให้
เยอะอยู่นะ ตัวแรก
โอ้ตัวแรกสวยเลย
กดยางไอ้เส้นนี้ใส่ตู้เย็นไว้
เดี๋ยวผมให้ไปดู
สวยสวยสูง
เป็นปีก็เหมือนเดิม
ถุงใส่หน้าไม้ยิงปลาครับ
เอาใส่ไว้ไอ้ช่องแช่ผักอ่ะ
นี่ฮะวิธีการใส่ คลิปก่อนนี้ผมมัดตรงนี้ผิดนะฮะ
เนี่ย
โอเคครับ
แต่ไปย้อนดูคลิป
โอเค
นี่วิธีที่ถูกนะฮะ
ที่เราชัดดี
นี่
โอเค
ขอให้มัน
นะฮะ
ครับ
หมานพี่
มาน
โชว์ปีกอย่างเงี้ยฮะ
เอาเข้ามือดิยิงโป๊ะแรกก็โดนแล้ว
คลิปก่อนผมจะย้อนมามัดข้างหน้าครับเดี๋ยว
เนาะนัดแรกก็โดน
ครับ
ขอดู
ยังใช้ไม่ได้
นะ นี่ฮะต้องสอดมาข้างหลังแล้วก็มัดมาด้านนี้ฮะ
ป้า
คลิปก่อนหน้านี้ผม
ต้อง
ป้าลูกค้าจะจ่ายตังค์
มัดไปด้านหน้าครับ
ครับ
อะไรนะฮะโอ้นี่รับตังค์เหรอครับ
อ่า
โอ้โห
อ๋อแวนเจออัน
อ่า
ขอบคุณครับ
ที่ถูกใจแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ลูกค้ามารับถึงที่นะครับผม
โอ้ยของโบยังไม่เสร็จเว้ย
โบคราวนี้ขออีกคนครับอีกคนที่จะมารับ
ไปครับแล้วกลับแล้วครับนั่นแหละ
ค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทดลอง
ครับ
ขอให้ยิงให้โดนอย่างเดียวเรื่องเข้านี่มันถามถึงยังไงก็ไม่เหลือ
ครับ
เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปยิงรอให้หน่อย
โอเค
อันนี้เหลืออีกท่านหนึ่งฮะ คนนี้
บ้านด้วยนะ
ลูกค้า VIP ครับผม
ลูกค้า VIP
VIP
กระบอกที่สอง
เดี๋ยวประกอบให้อีกอะ
โบ
ฮะโอ้เอาแค่นี้ก่อนใช่ไหมพี่
เสร็จแล้วเฮ้ยของผมมาเสร็จแล้วของพี่ต้อมยังไม่เสร็จเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเอาชุดยิง
ได้
โอ้ย
อาทิตย์นี้เอาตัวนี้ไปก่อน
เอาตัวนี้ไปก่อนครับไปนอนกอดก่อน
โอ้
อันนี้เป็นพานท้ายไม้ประดู่ สวยไหมฮะ
เดี๋ยวเอา
งานถนัดซ้ายค่ะ
เป็นงานถนัดซ้าย
อันนี้ยิงได้สองขา
แต่ว่ายิงได้สองข้างเพราะว่าหลบมืออันนี้
เผื่ออนาคตอยากจำหน่ายจ่ายแจกออกไปก็จะได้
เพราะหลบมือได้สอง
ปล่อยออกง่ายครับเพราะว่าคนถนัดซ้ายมีน้อย
ว่า หมุนให้ข้างหนึ่ง
อ๋อนึกว่าจะ
ค่ะแต่ว่าหลบมือได้สอง
นักก็ยังมีนัดเดียวนะ
นึกว่าจะมีแค่สองข้างไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถูกใจไหม
ก็โอเคอยู่นึกว่าจะต่อตัวนี้ให้ผมอีก
ไม่ต่ออะไรดีแล้ว
ไม่ต่อโอ้ย
อันนี้ยาวแล้วค่ะอุ้ยไม่ต่อ
ตัวเนี้ยหายากนะจะบอกให้ไอ้ไม้ไม่ต่อนี่หายากกว่าต่อนะ
ใช่ ไม้ยาวๆหายาก
เดี๋ยวเขาตัดมันนั่นเนาะ ตั้งเลย
อ๋อเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปประกอบให้ก่อนครับ
ใจร้อนแล้ว
นี่ก็เพิ่งประกอบเสร็จกระบอกที่2นะครับลูกค้ามาเอาเองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เอารอบ2แล้ว
รอบสองแล้วรอบสองแล้ว
ไวกล่องไวกล่อง
หน้าใหม่
อันนี้งาน ท้ายประดู่นะครับสำหรับคนถนัดซ้ายแต่ว่างานตัวนี้ทำพิเศษฮะจับได้ทั้งซ้ายและขวาครับ
เผื่อ
มองทันหรือเปล่าไม่รู้
ลูกค้าปล่อยงานต่อ
ย้อนแสงไหม กล้องย้อนแสง
ย้อนค่ะ
เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ มองเห็นไหมฮะ
เห็นค่ะ
อันนี้จับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ แต่ว่าจะทำแก้มให้ด้านซ้ายเพราะว่าลูกค้าเป็นคนถนัดซ้ายนี่ฮะมันจะเข้าได้อย่างนี้ จริงๆทรงนี้ถ้าลูกค้าสั่งมาไม่เอาแก้มก็ได้นะครับถ้าใครไม่ต้องการแก้มฮะมันเป็นทรงคลาสสิกฮะ
ปัดแก้มออกเลยน้องไม่เอาแก้มแล้ว
แต่อันนี้ ทรงแก้มเพื่อดูมีมิติขึ้นนิดนึงฮะลูกค้า
ไม่ได้ เอาไว้หอมเอา ไว้หอมหน่อย
เอาไว้หอมหน่อย
ลูกค้าต้องการแก้มไม่หอมสเปคตัวนี้ราง105นะครับผม เป็นสเปคที่แนะนำให้ลูกค้าทั้งมือเก่ามือใหม่ฮะ ราง105ปีก roller 42นะครับ
ชัก
ชัก
เท่าไหร่
76ครับ
แล้วแต่เราจะชักใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เราจะชัก
กระบอกที่สองผมได้
76นี่ชักถึงหน้ากล่องไกลนะครับถึงตัวนี้ก็จะประมาณ70ครับ ปีก roller ยางตึงครับ เดี๋ยวไปลอง test นะครับเดี๋ยวให้ลูกค้า test เองนะฮะมาเอาถึงที่นะอ่ะ
ไปอยู่ไปรับของใหม่
ลูกค้า เคยลองยิงอยู่นะฮะไปดู
เราจะมาเทสหน้าไม้กันนะคะ เพราะลูกค้ามารับเองค่ะกระบอกนี้
เพิ่งยิงครั้งแรกนะครับยังไม่เคยลองยิงอันนี้โยนขวดให้ลูกค้ายิงนะครับลูกค้าเคยยิงอยู่นะครับผมเดี๋ยวต้อง ทำความคุ้นเคยนิดนึงนะครับผมอาจจะโดนไม่โดนไม่ว่ากันนะครับผม
ยัง โอ้
สัก
ปีหนึ่งยิงอยู่ 2-3 ครั้งไง
ป๊าป๊าลีก
โดน
อ๋อท่านกัน
ลูกค้าถนัดซ้ายนะครับ ก็บอก
โอ้ข้าม
ข้ามนิดนึงเดี๋ยวลูกค้านี่ลอง
นิดนึง
test นัดที่2นะครับผม ลูกค้าขึ้นยางเป็นอยู่นะครับลูกค้าเก่าฮะมาอุดหนุนกระบอกที่2นะ
ทีนั้น
นี่ลอง test ทำความคุ้นเคยกับหน้าไม้นะฮะ เนี่ยปืนเราต้อง test เองครับถึงจะรู้
อ้าวเอียงข้างอ่ะ
ยิงเลยครับ นั่งแท่นเหมือนเดิม
เอาเจาะหัวเลย
นี่ไงเป้าอยู่นี่นะฮะ
ว้า
น่าเห็นไหมครับ
วแม่นมาก
อุ้ย
พอรู้แนวแล้วก็ง่ายครับทีเนี้ย
ใหญ่
เสียงดังฟังชัด
แม่ใหญ่ด้วยนะ
เสียงดังฟังชัด
นี่ขนาดหันหน้ามาเนี่ยดิ
ปัดเลย ขนาดยิงไม่โดน
เฮ้ยตรวจรอยด้วย
โดนเต็มเต็ม
นี่ขนาดขวดแบบ
ผ่านใช่ไหมผ่านใช่ไหม
ผ่านครับ
ที่สอง ถ้าไม่ผ่านทำไงนะโยนปืนลงน้ำ
โยนปืนลง
โยนไปลงน้ำ <laughs> ตามคลิปของจริง
เข้าไหนเอาเข้าตูด ก็ยังขึ้นอยู่นะยิงเข้าข้าง
ขึ้น
ยังขึ้นอยู่
เล่นเรื่อยๆ
ปืนขึ้นนะมันดีกว่าปืนตกนะสำหรับผมนะ <laughs> เพราะว่าปืนขึ้นเนี่ยอย่างน้อยอ่ะเวลาเราเล็งเผื่อล่างยังเห็นเป้านะแต่ถ้าปืนตกเนี่ยเป้ามันต้องอยู่ต่ำกว่าปืนนะทีเนี้ยมันจะมองไม่เห็นเป้ามันจับแนวยากอย่างปืนขึ้นเนี่ยเรายังสามารถเล็งต่ำอย่างนี้ได้นะต่ำเป็นคืบครึ่งคืบก็ต่ำได้นะ
ไม่มีไข่วัวด้วย
คนรู้จักแต่การเผื่อข้างบนใช่ไหมล่ะอันนี้มันเขาเรียกว่าเผื่อล่างถ้าเกิดว่ามันใกล้จริงๆอ่ะ
ถ้าเราได้
โชว์ผลงานเลยค่ะ
หันหน้าเข้าฮะ หันหน้าเข้า
หันหน้า ควรหันหน้ามา
ขวดหันหน้าเข้าอะอย่างเงี้ย เข้าโต๊ะทะลุนี้
ขี่ผ่านไหม
ประมาณครึ่งคืบอ่ะ
ผ่านไหมคะ
ผ่านครับ
ผ่านผ่านผ่าน
และจะจบการรีวิวเท่านี้นะครับผมเพราะว่า ต้องไปทำงานต่อนะฮะนี่ก็ ลูกค้านัดเข้ามาเอาวันนี้2ท่านนะครับผมงานก็เพิ่ง เอาง่ายๆก็เพิ่งเสร็จเมื่อเช้าวันนี้แหละฮะ ก็หน้าไม้ตัวนี้ก็น่าจะรีวิวเท่านี้นะครับผม ลูกค้าจะยิงอีกเหรอครับ
ยังเปล่าครับ
อ๋อออกจากนี้ก็เห็นว่าจะไปออกหมายจริงเลยนะครับผม ออกหมายจริงเลยวันนี้ก็น่าจะรีวิวให้ลูกค้าเท่านี้ครับวันนี้ก็ มีส่งงานลูกค้า2ท่านนะครับผมเข้ามาถึงช็อปฮะประกอบกันสดๆเมื่อเช้าเลยนะครับผม
สวยครับสวย
สวยฮะลูกค้าเก่านะฮะนี่ อุดหนุน2กระบอกแล้วฮะ
กระบอกที่สองแล้ว
โอเคครับยังไงก็ติดตามรับชม ช่องต้อมฟิชออนด้วยนะครับผมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ถูกใจเขาแล้วครับไปแล้วครับ